สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ อำเภอเมืองลพบุรี ตรงนี้เป็นพระปรางสามยอดนะครับ อ๋อ อีกยอดหนึ่งกำลังบูรณะนะครับ สิ่งที่แปลกใหม่เลยตอนนี้ ในช่วงเจดีย์พระปรางสามยอดกับศาลพระกาฬนะครับ แปลกหูแปลกตาคือไม่มีลิงนะครับ ขวามือนี้จะเป็นศาลพระกาฬนะครับ ปกตินี่จะเป็นที่อยู่อาศัยของลิงนะครับ ของลิงลพบุรี ตอนนี้มีการจัดระเบียบลิงนะครับ ผมเอาไปไว้ที่กรงที่ข้างสน.ท่าหินนะครับ ไม่มีลิงเลยนะครับ พระปรางสามยอด อีกยอดหนึ่งกำลังบูรณะนะครับ อำเภอเมืองลพบุรีนะครับผม จะมีก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ซ้ายมือนี่ครับ มีอยู่สี่ห้าตัว รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 100 ตัวนะครับ ที่ยังจับไม่หมดนะครับ ขาดเสน่ห์ของเมืองลพบุรีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีลิง งงไฟ เป็นไฟกระพริบ ไฟกระพริบนะครับ ไปได้นะครับ ขวามือก็เป็นวังวิชาเยนนะครับ บ้านวิชาเยน บ้านหลวงรับราชทูตนะครับ ถัดมาก็จะเป็นวัดปืนนะครับ วัดปืนล้างนะครับ ล้างนี่รอเรือนะครับผม เจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศรนะครับ สนีอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ตอนนี้เรา กลับกรุงเทพนะครับผม ออกทางบ้านเบิกนะครับ บ้านเบิก คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ